สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมายืนยิ้มบนดินแดนแห่งความสุขนะครับดินแดนของประเทศพม่านะครับซึ่งณวันนี้ผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุณเจดีย์โปตาทาวนะครับโปตาทาวนั้นแปลว่านายทหาร 1,000 นายซึ่งเป็นช่วงเวลาที่นายทหาร 1,000 นายนั้นนะครับมารอรับเสด็จพระบรมสารีริกธาตุคือองค์พระเกศาธาตุทั้ง 8 เส้นนะครับที่จะนำไปบรรจุที่เจดีย์ชเวดากองนั่นเองครับและณที่แห่งนี้นี่เองนะครับเป็นที่ที่นอกจากจะมีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุและประดิษฐานไว้ที่เจดีย์อยู่ด้านหลังนะครับคือเจดีย์โปตาทาวแล้วนะครับยังมีองค์เทพศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองพระเกศาธาตุที่ชาวพม่าและชาวไทยรวมไปถึงพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับให้ความเคารพนับถือมากราบไหว้อธิษฐานจิตขอพรกันนะครับนั่นก็คือองค์ณโบโบยีหรือที่รู้จักกันในชื่อว่าเทพทันใจนั่นเองครับซึ่งองค์เทพทันใจนั้นจะประดิษฐานอยู่นะครับณวิหารเทพทันใจหรือว่าวิหารของณโบโบยีนะครับที่บริเวณใกล้กับริมฝั่งแม่น้ำครับ สำหรับองค์เทพทันใจจะอยู่ด้านในนะครับแล้วก็มีองค์เทพทางด้านซ้ายก็คือพระสรัสวดีและองค์เทพทางด้านขวาซึ่งคุณผู้ชมท่านใดมีโอกาสได้มากราบพระบรมสารีริกธาตุและมาเยี่ยมเยือนที่เมืองย่างกุ้งแห่งนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมากราบสักการะและอธิษฐานจิตขอพรจากเทพทันใจดูว่าศักดิ์สิทธิ์และทันใจจริงหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับสำคัญก็คือเราจะต้องมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งนะครับทางใจของเราเพียงเท่านี้นะครับจิตของเราก็จะมุ่งตรงต่อองค์เทพทันใจและการขอพรจะสำลิดผลแน่นอนครับ
วัดบารมี สักการะพระเกศาของพระพุทธเจ้า ที่เชื่อว่ายังมีชีวิตอยู่จริง ด้วยองค์พระเกศาธาตุนี้ เมื่อนำมาวางบนจานแก้ว จะสามารถเคลื่อนไหวได้ อีกทั้งวัดนี้ยังได้ชื่อว่าเป็นที่เก็บองค์พระบรมสารีริกธาตุไว้มากที่สุดด้วย ไม่ว่าจะเป็นของพระโมคคัลลา พระสารีบุตร และองค์พระอรหันต์ทุกพระองค์
และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็คือองค์พระนอนเจ้าทัดจีนะครับซึ่งมีความงดงามแล้วก็มีขนาดที่ใหญ่เป็นอันดับ 4 ของประเทศพม่านะครับสำหรับองค์พระนอนองค์นี้นั้นนะครับที่พระเนตรนั้นจะมีลักษณะของพระเนตรที่มีความงดงาม เนื่องจากแก้วนะครับแล้วก็ซิลิก้าสีฟ้านะครับแล้วทำให้ดวงตานั้นเนี่ยคล้ายกับมีชีวิตอยู่แล้วก็เพ่งมองเราอยู่ตลอดเวลาครับชาวไทยก็เลยเรียกว่าพระนอนตาหวานนั่นเองสำหรับองค์พระนอนนี้นะครับอยู่ที่วิหารเจ้าทัดจีในใจกลางกรุงย่างกุ้งซึ่งคุณผู้ชมสามารถมานมัสการมากราบอธิษฐานขอพรได้นะครับสำหรับองค์พระนอนนั้นที่สร้างใหญ่โตแบบนี้นะครับก็ในสมัยพุทธกาลในช่วงเวลาของวันอังคารนั้นนะครับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงเนรมิตร่างกายใหญ่โตขึ้นเพื่อที่จะละพยศของอสุรินทราหูซึ่งเป็นอุปราชของราหูทั้งหลายนั่นเองเพราะฉะนั้นพระปางปราบอสุรินทราหูหรือที่รู้จักกันในบ้านเราว่าพระนอนนั้นจึงมักนิยมสร้างใหญ่โตนะครับเพื่อที่จะเป็นไปตามแบบของพุทธกาลและก็พุทธประวัติในสมัยพุทธกาลนั่นเองครับ
พระมหาเจดีย์ชเวดากอง เจดีย์ทองแห่งเมืองดากองหรือตะเกิง ซึ่งเป็นชื่อเดิมของเมืองย่างกุ้ง แห่งลุ่มน้ำอิระวดี มหาเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศพม่า มีความสูงถึง 326 ฟุต สร้างโดยพระเจ้าโอกลาปะเมื่อกว่า 2,000 ปีก่อน มหาเจดีย์ชเวดากองมีทองคำหุ้มอยู่เป็นน้ำหนักถึง 1,100 กิโลกรัม ยอดฉัตรประดับประดาด้วยเพชร พลอยอัญมณีล้ำค่ากว่า 5,548 เม็ด รวมถึงทับทิม ขนาดเท่าไข่ไก่รอบๆองค์พระเจดีย์ชเวดากองเป็นลานกว้าง รองรับแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนได้จำนวนมาก